ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปแลกค่ะการค้านรับนโยบายคงราคาสินค้าและบริการควบคุมปี 2566 นะคะ ซึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่นค่ะ ก็ได้มีการค้านรับนโยบายราคาลดราคาสินค้าและก็บริการควบคุมที่มีความจำเป็นในชีวิตประจำวันของประชาชนปี 2566 เช่นเดียวกับปี 2565 เพื่อที่จะช่วยลดค่าครองชีพของประชาชนค่ะ นี่เป็นบรรยากาศ TKNK Super Store สาขาสามชัยอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 30 กว่าสาขา ซึ่งเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่นรายใหญ่ในภาคใต้ที่เปิดให้บริการครอบคลุมทางจังหวัด songkhla พัทลุง สตูล นครศรีธรรมราช และก็ปัตตานีค่ะ ก็จะมีการขายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพ เจาะกลุ่มลูกค้าครัวเรือน และก็กลุ่มแม่บ้านในชุมชน แล้วก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่นที่อยู่คู่ท้องถิ่นมายาวนานว่า 30 ปี ได้ค้านรับนโยบายของรัฐบาลมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดค่ะก็ได้ให้ความร่วมมือในการคงราคาสินค้าที่มีความจำเป็นในชีวิตประจำวันของประชาชนในหมวดสินค้า เช่นหมวดสินค้าอุปโภคบริโภค หมวดอาหาร แล้วก็หมวดอื่นๆนะคะ ที่กำหนดเมื่อปี 2565 และก็จะสิ้นสุดการบังคับใช้ในวันที่ 30 มิถุนายน 2566 นี้ค่ะ โดยรัฐบาลค่ะก็ได้คงราคาสินค้าและก็บริการควบคุมเช่นเดียวกับปี 2565 ต่อไป เพื่อที่จะช่วยลดค่าครองชีพของประชาชนนั่นเองค่ะ
โดยทาง KNK Super Store สาขาสามชัยก็มีการจัดเก็บสินค้าเต็มสต็อกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมวดสินค้าอุปโภคบริโภค และก็หมวดอาหาร เช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารกระป๋อง นมสด น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส น้ำมันพืช แป้งสาลี หรือว่าของใช้ประจำวัน แล้วก็ของใช้ในบ้านต่างๆ เช่นยาสีฟัน สบู่ ครีมอาบน้ำ แชมพู น้ำยาซักผ้า ผงซักฟอก แล้วก็กระดาษชำระ รวมถึงผ้าอ้อมสำเร็จรูปเด็กและก็ผู้ใหญ่นะคะล้วนมีความเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าที่ออกมาจับจ่ายใช้สอยค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ได้มีการจัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าหลากหลายรายการนะหรือว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งน้องด้านี่ชอบลาและเรา
อืม ค่ะ
ให้แก่ลูกค้าปลีกที่เป็นผู้บริโภคโดยตรงนะคะ และการในส่วนของลูกค้าส่งที่นำไปขายให้แก่ร้านค้ารายย่อยต่อไปค่ะจำนวนหลายร้อยร้านค้าที่เป็นสมาชิกนะคะ ซึ่งเป็นการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน และก็ลดต้นทุนสินค้าให้แก่ร้านค้ารายย่อยทำให้สามารถขายสินค้าให้กับประชาชนในชุมชนได้ในราคาที่ถูกลงค่ะทางนี้ก็มีการปิดป้ายแสดงราคาสินค้าอย่างชัดเจนตามมาตรการที่กระทรวงพาณิชย์เขากำหนดนะคะ
สินค้า อุปโภคและก็บริโภค ในชีวิตประจำวัน เราจะเน้น คุณภาพ และก็ราคาให้ถูกที่สุดค่ะ เพื่อสนองความต้องการของประชาชนที่มาจับจ่ายในร้านค้าของเราค่ะ เพื่อลดค่าใช้จ่าย ในการจับจ่ายในครั้ง ทุกๆครั้งที่เขามาจับจ่ายอะค่ะ ลูกค้าส่วนมากจะมา ซื้อเยอะนะคะของ K&K แล้วก็ลูกค้า เพราะเป็นสินค้าที่ราคาถูก และก็มีโปรโมชั่นต่างๆ ดีใจและก็ภูมิใจที่ได้รับใช้ ได้จำหน่ายให้กับประชาชนในราคาพิเศษค่ะ ในราคาที่ถูกค่ะ ทางร้านก็พร้อมบริการให้กับประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยในห้าง K&K อย่างเต็มที่อะค่ะ
ชวันกร
ด้านนางสาวชวันกรคงเส้นค่ะ ลูกค้าผู้ใช้บริการก็กล่าวค่ะว่า ปกติเนี่ยก็มาใช้บริการ K&K Super Store ทุกเดือน
อืม
มาเสิร์ฟสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวันนะคะเพราะว่ามีสินค้าให้เลือกหลากหลาย
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือราคาถูก
อืม
มีการติดป้ายราคาสินค้าทุกประเภทอย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็มีการจัดโปรโมชั่นและก็ลดราคาสินค้าทุกเดือน แล้วก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่นที่เข้าร่วมโครงการของภาครัฐมาโดยตลอดนะคะ ก็ทำให้ประชาชนสามารถมาใช้บริการเพื่อลดภาระค่าครองชีพไปได้มาก ก็อยากจะขอบคุณซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่นที่อยู่คู่ท้องถิ่นมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
นี่ก็คือแบบมีสินค้าที่ราคาถูกแล้วก็มีแบบโปรโมชั่นลดราคาเยอะเลยค่ะ ที่นี่ก็คือครบเลยค่ะไม่ว่าเราจะต้องการแบบขนมหรือว่าของใช้ พวกในครัวหรือว่าในห้องน้ำอะไรพวกนี้คือมีครบเลยค่ะรู้สึกว่ามันเอื้ออำนวยกับคนที่รายได้น้อยค่ะแล้วก็คือทำให้แบบประชากรประชาชนในชุมชนอะไรพวกเนี้ยค่ะได้มีกำลังซื้อที่เราสามารถจะซื้อได้ในแบบในชีวิตประจำวันนะคะ